ทลายกรอบห้องเรียนสี่เหลี่ยมสู่การเรียนรู้ในโลกใหม่ที่กว้างขึ้นนะคะ การเรียนยุคใหม่อยู่ที่ไหนก็เรียนได้ ทุกสิ่งรอบตัวเราล้วนเป็นสื่อการเรียนรู้ชั้นดี ที่จะพัฒนานักเรียนให้มีทักษะกระบวนการเรียนรู้ในหลาย ๆ ด้านค่ะ
ท่านกำลังเข้าสู่บริการส่งต่อ ความรู้ ลงทะเบียนเอาไว้ก็โกยกลับไปในเรื่องภาษา มามาเร็ววันนี้มาเรียนสุขใจกันให้ทวนหน้า หลักการจำภาษานั้นไม่ยากเลย เร่งมาเรียนโอ้โอ้โอ้
เด็กๆคะวันนี้เดี๋ยว Kru Milk จะพาเด็กๆไปเรียนรู้นอกสถานที่ที่ไม่ใช่ห้องเรียนนะคะ เรียนที่ไหนก็เรียนได้ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนเรื่องการสร้างคำในภาษาไทยกันที่ไหนเอ่ยเรามาดูในป้ายนี้ค่ะ
ว้าวว้าวทะเลสวยจังเลยค่ะ วันนี้ Kru Milk พาเด็กๆมาเรียนกันใต้ท้องทะเลแห่งนี้นะคะ เด็กๆเห็นอะไรบ้างเอ่ย โอ้โห มีปะการังด้วยค่ะ ฝั่งนี้ก็มีปลาดาวนะคะ แล้วก็มีปลาฉลามตัวใหญ่มากเลยค่ะ เด็กๆเห็นไหมล่ะคะว่ารอบตัวเราเนี่ยสามารถนำมาเป็นสื่อการสอนชั้นเยี่ยมเลยทีเดียวค่ะ วันนี้นะคะ Kru Milk จะพาเด็กๆมาทำความรู้จักกับคำชนิดต่างๆนะคะ เหล่านี้ว่าเป็นการสร้างคำแบบใดนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ การสร้างคำในภาษาไทยนะคะ แบ่งออกเป็นสามชนิดด้วยกันค่ะ ชนิดแรกเราเรียกว่าคำประสม ชนิดที่สองเราเรียกว่าคำซ้ำและชนิดที่สามเราเรียกว่าคำซ้อนนั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นที่นักเรียนจะไปรู้จักทั้งสามชนิดนี้นะคะ เด็กๆจะต้องรู้จักคำมูลก่อนนะคะ คำมูลคือคำที่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเองนะคะ จะเป็นคำที่มาจากภาษาดั้งเดิม หรือมาจากภาษาอื่นก็ได้เช่นกันค่ะ คำมูลมีได้ตั้งแต่พยางค์เดียวหรือหลายพยางค์ก็ได้เช่นกันค่ะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับคำมูลจากใต้ท้องทะเลที่เราไปเที่ยวกันเมื่อสักครู่นะคะคำที่หนึ่งค่ะคำว่าทะเลนะคะ ทะเลมีสองพยางค์แต่ทะเลเป็นคำมูลเพราะไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ต้องอยู่ด้วยกันถึงจะมีความหมายสมบูรณ์ในตัวเองค่ะ คำที่สองคำว่าปะการังค่ะปะการังมีสามพยางค์ค่ะปะการังต้องอยู่ด้วยกันถึงจะมีความหมายสมบูรณ์ในตัวเองได้ และไม่สามารถแยกออกจากกันได้นะคะคำที่สามค่ะคำว่าหอย หอยมีหนึ่งพยางค์แต่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเองนะคะ สรุปคือคำมูลจะต้องเป็นคำที่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเองค่ะ ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ ต้องรวมกันเท่านั้นถึงจะมีความหมายนะคะ เราได้รู้จักคำมูลจากการไปเที่ยวใต้ท้องทะเลกันแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ Kru Milk จะพาไปอีกที่หนึ่งจะเป็นที่ไหนกันนะคะ เดี๋ยวตาม Kru Milk มาเลยค่ะ ว้าวว้าวตื่นเต้นจังเลย วันนี้ Kru Milk พาเด็กๆมาเรียนที่สวนสนุกนั่นเองค่ะ สวนสนุกมีอะไรบ้างคะ ฝั่งนี้ก็มีชิงช้า ฝั่งนี้ก็มีรถไฟเหาะ แล้วก็ท้องฟ้าก็สวยมากเลยค่ะวันนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของคำประสมกันนะคะ มาเลยค่ะ เด็กๆคะเมื่อกี้เราไปเที่ยวสวนสนุกกันมาเจอคำอะไรบ้างคะ มีชิงช้า มีม้าหมุน มีรถไฟเหาะ มีบอลลูน โหเยอะแยะมากมายเลยค่ะ คำเหล่านี้จะเป็นคำประสมหรือเปล่า เดี๋ยวเรามารู้จักความหมายกันเลยค่ะ คำประสมคือการนำคำมูลตั้งแต่สองคำขึ้นไป มารวมกันทำให้เกิดความหมายใหม่ อาจจะมีเค้าความหมายเดิมหรือเปลี่ยนความหมายไปใหม่เลยก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะคำว่าม้าหมุนค่ะ ม้าหนึ่งคำหมุนหนึ่งคำ ม้าเป็นคำมูล หมุนก็เป็นคำมูล เมื่อรวมกันเกิดความหมายใหม่ เราเรียกว่าคำประสมนั่นเองค่ะ และคำที่สองค่ะคำว่าชิงช้าค่ะ ชิงหนึ่งคำ ช้าหนึ่งคำ รวมกันเกิดความหมายใหม่ก็เป็นคำประสมเช่นกันค่ะ และสามคำว่ารถไฟเหาะค่ะเด็กๆ รถหนึ่งคำ ไฟหนึ่งคำ เหาะอีกหนึ่งคำ รวมเป็นสามคำนะคะ แต่เมื่อรวมกันเกิดความหมายใหม่นะคะ แต่ละคำมีความหมายเป็นของตัวเอง คำนี้ก็เป็นคำประสมเช่นกันค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ มาเที่ยวสวนสนุกสนุกกันเลยใช่ไหมคะ เราได้เรียนรู้เรื่องคำผสมจากการมาเที่ยวสวนสนุกกันแล้วนะคะ ต่อไปค่ะยังไม่หมดค่ะ Kru Milk จะพานักเรียนไปเที่ยวอีกหนึ่งที่จะเป็นที่ไหนนะคะ ตามมาเลยค่ะ โอ้โห เด็กๆคะวันนี้เรามาออกกำลังกายกันที่สวนสาธารณะแห่งนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะ Kru Milk ก็จะพานักเรียนมาเรียนรู้นอกสถานที่ที่สวนสาธารณะแห่งนี้กันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ เด็กๆคะวันนี้ Kru Milk ไม่ได้มาออกกำลังกายคนเดียวนะคะ เห็นครอบครัวนี้ไหมเอ่ย วันนี้พ่อแม่ลูกมาปั่นจักรยานกันนั่นเองค่ะ แล้วครูก็แอบได้ยินนะคะว่าพ่อกับลูกคุยกัน ลูกพูดกับพ่อว่า พ่อพ่อรีบปั่นจักรยานให้ทันแม่เร็วๆหน่อยสิครับ แล้วพ่อก็ตอบลูกคนนี้ไปว่า โอ้โหลูกเรื่องแค่นี้กล้วยกล้วยสำหรับพ่อแน่นอน นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะมีคำว่าพ่อพ่อมีคำว่าเร็วๆและมีคำว่ากล้วยกล้วย สามคำนี้เขาเรียกว่าคำซ้ำนั่นเองค่ะจะมีความหมายว่าอย่างไรในเรื่องของคำซ้ำเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันเลยค่ะ คำซ้ำหมายถึงนะคะการนำคำประเภทเดียวกันมาซ้ำกันโดยใช้เครื่องหมายไม้ยมกอาจทำให้คำนั้นมีความหมายเพิ่มขึ้นเบาลงหรือมีความหมายเท่าเดิมนั่นเองค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าการมาเที่ยวในแต่ละที่ไม่ได้เสียเปล่าเลยเพราะทุกที่คือการเรียนรู้ สุดท้ายแล้วค่ะวันนี้สุดท้ายแล้วนะคะ Kru Milk จะพาเด็กๆไปไหนไปไหนนะคะตามมาเลยค่ะ ตาดา เป็นไงบ้างคะไปเที่ยวกันมาวันนี้สนุกไหมเอ่ยวันนี้ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะคะแต่ก่อนกลับบ้านเรายังเหลืออีกหนึ่งเรื่องนะคะก็คือเรื่องของคำซ้อนนั่นเองค่ะ Kru Milk จะพาเด็กๆมาเรียนเรื่องคำซ้อนที่ไหนคะที่นี่ที่ไหนคะท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะหรือสนามบินสุวรรณภูมินั่นเองค่ะ เด็กๆคะครูมีหนึ่งประโยคที่จะให้นักเรียนเรียนเรื่องคำซ้อนค่ะได้แก่เครื่องบินทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว ประโยคที่สอง ถนนที่จอดเครื่องบินกว้างขวางและราบเรียบมากค่ะ และประโยคที่สามค่ะได้แก่วันนี้ก้อนเมฆบางเบาเหมาะแก่การบินมากๆเลย ทั้งสามประโยคนี้นะคะมีคำซ้อนซ่อนอยู่ เดี๋ยวเรามารู้จักความหมายของคำซ้อนกันอยู่แล้วให้นักเรียนมาหานะคะว่าในสามประโยคนี้มีคำซ้อนคำว่าอะไรบ้าง คำซ้อนคือการนำคำที่มีความหมายเหมือนกันคล้ายกันหรือตรงกันข้ามกันมาซ้อนกันเพื่อให้เกิดคำใหม่ซึ่งคำซ้อนแบ่งออกเป็นสองประเภทนั่นเองค่ะหนึ่งซ้อนเพื่อความหมายและสองค่ะซ้อนเพื่อเสียง
เด็กๆคะจากการที่เราเรียนเรื่องการสร้างคำในภาษาไทยไปแล้วนะคะเดี๋ยว Kru Milk จะให้เด็กๆลองมาเล่นเกมกันดูว่าจากที่เรียนไปแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแยกคำการสร้างคำในรูปแบบต่างๆได้ไหมเนาะคำแรกคือคำผสมคำที่สองคือคำซ้ำแล้วคำที่สามคือคำซ้อนอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ เรามาดูลักษณะของเกมก่อนชื่อไหม อ้าวอ่ะพี่อ่ะพี่วัดค่ะอ่ะพี่วัดพร้อมไหมคะพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
อ่าพร้อมนะคะอ่ะพี่วัดเริ่มค่ะ สั่งหยุดเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วสั่งหยุดเลย จะได้คำไหน
หยุดครับ
อายุด ตึ๊ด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 
เสียงวะ
ปลาดาวค่ะ ปลาดาวเป็นคำชนิดใดคะ
คำประสงค์ครับ
เยี่ยมมากค่ะ ปลาดาวเป็นคำผสมถูกต้องเห็นไหม
เมื่อโลกแห่งการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ทุกที่ นักเรียนที่ดีจะต้องไม่ปิดกั้นตัวเองจากโลกแห่งการเรียนรู้ ซึ่งเป็นขุมทรัพย์สำคัญที่จะนำพานักเรียนให้ประสบความสำเร็จในการเรียนค่ะ ดังนั้นอยู่ที่ไหนก็เรียนได้ มาเรียนกันนะคะ